คนละอัน
ไม่ป้าแล้ว บักข้อบักข้ออุบลสามสิบห้าบาท โอ้เครื่องมาเต็ม อันนั้นเส้นบะหมี่ใช่ไหมครับ
อ่าสปาเกตตี้จ้ะ
อ๋อ ราดน้ำนี้ด้วยใช่ไหม
อ่าน้ำน้ำซอสมะเขือ
ต่างหาก ลองดู
นี่เอาไป อันนี้ไงดี
ฉ่ำเลย
มันก็ต้องเอาแบบเนี้ย
หกสิบบาทพร้อมทาน นี่มน ที่บ้านกินได้หมดเลย
มันจะได้จับเป็นไม้กินเลยค่ะ
สู้ค่ะก็เลย
อันนี้ก็เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ่ะเอานี้แหละอ่ะเป็นท่อนดี ก็กี่สอง คนละอัน
โลสองร้อยครึ่งโลร้อยเดียวค่ะ
ผลไม้ป่าแล้ว บักข้อบักข้อ กินหมี่กะทิอุบลนี่เหรอ สูตรอุบลสามสิบห้าบาท โอ้เครื่องมาเต็ม อันนั้นเส้นบะหมี่ใช่ไหมครับ
อ่าสปาเกตตี้จ้ะ
อ๋อ ราดน้ำนี้ด้วยใช่ไหม
อ่าน้ำน้ำซอสมะเขือ
ต่างหากใช่ไหมอันนี้ใช่ว่าหมี่กะทิ
ใช่ค่ะอันนี้น้ำหมี่กะทิ
เอาหมี่กะทิถุงหนึ่ง
มะนาวก่อนนะคะ
เอาตั้งมาก่อน จะกินหมี่กะทิหน่อยเนี่ย
เอาอะไร มีกะทิ อันนี้
ราดน้ำให้ยายนิดนึง ชอบกินแค่ๆตรงเนี้ย
อื้อหือน้ำ เข้มข้นเลยเนาะ
อร่อยนะ
อืม
อ่าขอบใจจ้า
นัวนัว
นัวๆเลย อันนี้เครื่องเคียงนี่ใส่อะไร
ค่ะ ใส่หมี่กะทิจ้ะ
อ๋อมีกะทิ
ทาน
อันนี้คือน้ำอะไรเนี่ย
อันนี้ซอสคาโบนาร่าค่ะ
ใส่กาอ๋อสปาเกตตี้แล้วก็น้ำจิ้มนี้
ร้อยได้นะอันนี้ซอสมะเขือค่ะ
อ๋อ
ใส่หมูสับใส่ไข่ค่ะ
เหรอ
มะเขือเทศไม่เผ็ดค่ะ
อันนี้ชุดหนึ่งก็ได้อันนี้น้ำจิ้มตัวนี้นะ เอาสปาเกตตี้กับนี่ชุดหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ หมี่กรอบก็อร่อยนะคะสิบห้าบาท
อันนี้ไม่มีรวมเนาะ
ค่ะอันนี้เส้นรวมค่ะสีเขียวทำจากชาเขียวนะคะใบชาค่ะ
เหรอ อื
สีส้มเป็นชาไทยค่ะชมพูเป็นเย็นตาโฟค่ะ
ม ผักสี ลองสปาเกตตี้
ของพี่เอาซอสมะเขือนะคะ
อ่าซอสมะเขือ โอเคเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบค่ะ ถ้าวันเสาร์อะเสาร์อาทิตย์จะขายอยู่ใต้ต้นไทรด้านหลัง
โอเค
คุณค่ะ
สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนรายการครัวคุณจิตครับวันนี้ มีเมนูมานำเสนอพี่น้อง อันนี้เป็น หมี่กะทิพี่น้องก็มีสามเส้นเนาะอันนี้ทำ อันนี้ทำจากชาเขียวครับนี่เขียวๆนี่พี่น้อง อันนี้ผสมสีแบบ ให้สวยงามแหละ เป็นว่าเฮ็ดจากชาเขียวอันเขียวๆนี่ อืมหอมคือชาเขียวอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้นี่เส้น ใหญ่ๆเหนียวนุ่ม พร้อมน้ำราดนี่ก็จะทำเป็นสูตรพิเศษของเขานี่เป็นคล้ายๆอ่าคือกันว่า เอียงอ่ะ น้ำพริกอ่องคล้ายๆนั่นแหละเขาผสมผสานด้วยมะเขือเทศบดกับเนื้อ เป็นน้ำราดของสปาเกตตี้เนาะเมื่อกี้ลองซิมดูน้องก็เป็นแต่แซ่บนะมันนี่ ไปตลาดมาก็โอ้ จัดก็น่าวะ มัวๆครับเป็นยังไงนี่เป็นก็แอบ อืมกินแบบ เปรี้ยวหวานอ่ะกินอ่า มะเขือเทศ ลองกินลาดตัวนี้กัน ว่าถ้าลาดเปิดพี่น้องก็คือสีหลายพด แต่พอจะได้ก็จะเติมไหม อันนี้ก็จะเป็นเคียงเคียง อันไหนเมื่อกี้นี่บ่ แม่นบ่อันไหนถุงเมื่อกี้ อันนั้นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคียงเคียงอีกต่างหากเป็นมีกะทินี่พี่น้องอันนี้ อันนี้หัวเขาเป็นสีประจำนี่แหละเป็นมีเคียงเคียงมาอ่ากะทิราดมาให้ น้ำกะทิ เนี่ยถุงไงเถอะวะ โอ้เนี่ยล้วนๆเลยคุณเคียงเคียงก็มาเต็มเลยนะ คนก่อนวะโคเลโคเลกันวะ ลาดเบิดละ อืม เข้มข้นมาก นี่ที่ร้านลาดกับของอะไรไม่ต้อง <laughs> นี่หลายพด ลาดกับของอะไร มึงดูน่ะโอ้ย น่ากินมาก เอ๊ะกล่องก็เป็นมัวมัวจังไหนมันมัวปะ มันเป็นกับตาผมเลยนะตาไม่ดีปะ มาเด้อพี่น้องเลยกินข้าวสารกัน วันนี้บอกเป็นอาหาร สำเร็จรูป สามสีสามเส้น อืม อือหือ บอกว่าแล้วเด็ดเลยพี่น้อง เด็ดมากๆเลย อันนี้น้ำน้อยไปหน่อยหนึ่ง จะหมดแล้วต้อง อันนี้เป็นสปาเกตตี้ ลองดู อันนี้ก็อีกแนวหนึ่งคนละแนว อันหยอก เปรี้ยวหวาน รสชาติเปรี้ยวหวานสปาเกตตี้ ผมว่า อันนี้ไฮไลท์เลยเด็ดตรงนี้เลย น้ำจิ้มเขาพอดีพอดีเลยครับ มี รสชาติกลมกล่อม นุ่มละมุน อืม อืม กินมั้ง
ไม่ไหน
ถั่วกับใส่
จานใส่จานเนาะ
แม่กล้อง อืมได้ถั่วอย่างคือ โอ้แซ่บ อันนี้ไปราดเขากินได้เที่ยนึงไหมเนี่ย <laughs> หายเวลาครับ อันนี้ไข่เจียว อันนี้เขาจี้ อ่ะนี่ไม่เห็นนะมันเนี่ยเป็นอาหารเจ๊กอาหารตลาดก็เลยมันเนี่ย เขาจี้นี่ อืม เขามีสูตรมีเทคนิคเห็นไหม ผมลองไปเฮ็ดกินเองอยู่บ้านมัน เอาข้าวเหนียวมาปั้นมาปั้นคือของมันก็บ่แม่นรสชาติเนี่ย อันนี้มันจะนุ่มนิ่มของเขาเนี่ย เนี่ยเขาเขาจะนิ่มเนี่ย ของเขาไม่มันจะแข็ง ทางใครอะไรก็แข็งเดียว อันนี้เขาได้นุ่มหอม ช่วงนี้พอท่านมีคลิปอาหารนะพี่น้อง ขอเวลาสักครู่เคลียร์งานเคลียร์การให้ลงตัวกัน ช่วงนี้กำลังชนงานอยู่ สปาเกตตี้ อันนี้จะออกแนวฝรั่งฝรั่งกันนะ ว่าถือปากแบบคนไทยแบบสไตล์แบบ สายเหนือผมมาได้ อืม พอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ